Mazda CX-60 ครับก็มีลุ้นที่จะมาขายไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี้โดย Mazda ประเทศไทยครับ ซึ่งตัว Mazda CX-60 ใหม่เนี่ยครับที่มาเลเซียเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ส่วนที่อินโดครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดสาม ลิตรเทอร์โบ Mild Hybrid และที่อังกฤษเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า e Skyactiv Plug-in Hybrid ในส่วนของรุ่น Hybrid ครับเข้ามากับเครื่องยนต์ สามจุดสาม ลิตรเทอร์โบ หก สูบเป็น Mild Hybrid นะครับกำลังก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับส่วนรุ่น Plug-in Hybrid ครับมากับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดห้า ลิตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง พละกำลังรวมอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ i-Active Drive All Wheel Drive แบบ Full Time ครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน หกจุดแปด วินาที Top Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ แปดสิบ กิโลเมตร NEDC ภายในก็ดีไซน์ตามสไตล์ Mazda นะครับ หน้าจอมาตรวัด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วครับ Apple CarPlay Android Auto รองรับ และยังมากับเครื่องเสียง Bose Premium Sound ลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง พร้อมซับวูฟเฟอร์ให้อีกด้วยครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าไทยในปีหน้าหรือเปล่าครับ และถ้าเข้ามาจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ครับ